คม
ถ่ายวิดีโอเลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้เสร็จสิ้นพิธีครับและในช่วงนี้ก็จะเป็นการจุดพลุและดอกไม้ไฟเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะครับนายก
เดี๋ยวไปเงยดูมั่ง
โซนะครับได้จัดพลุและดอกไม้ไฟ เฉลิมพระเกียรติในค่ำคืนนี้ขอกราบขอบคุณพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับที่เดินทางมาร่วมในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรขอบคุณผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีครับที่ได้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในค่ำนี้กราบขอบพระคุณครับ ครับสำหรับในวันนี้ผมสุพจน์ประสมทองเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีได้ทำหน้าที่พิธีกรก็ขอ จบ ทำการทำหน้าที่ณบัดนี้ครับและในช่วงต่อไปนี้ก็จะมอบหน้าที่ให้กับเวทีกลางซึ่งก็จะมีทีมงานของหนุ่มไทยครับดำเนินรายการและรับช่วงต่อในช่วงต่อไปนี้ส่วนหน่วยงานและองค์กรนะครับที่จะ ทองเงินนะครับก็ ขึ้นเก็บเลยนะครับเนื่องจากว่าบนเวทีก็จะมีการปรับเปลี่ยนเวทีนะครับดังนั้นในการเก็บพุ่มทองพุ่มเงินนะครับขอให้ท่านตรวจเช็คให้ดี
เด็กกลัว
รักของท่านนะครับที่ทำเครื่องหมายไว้หรือเขียนชื่อไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดการสับสนครับ
ขอบคุณสำหรับ
เดี๋ยวนี้จันเก่งเว้ยจันไม่กลัว
ท่าน สุพจน์นะครับที่ รับทราบ ต่อนะครับ นี่คือความสวยงามนะครับจากพลุดอกไม้ไฟจากทางเทศบาลเมืองสระบุรี
อย่าง
ได้จัดมาร่วมกับจังหวัดสระบุรี